พี่น้องทุกวันนี้เป็นไงบ้างประชาชนพี่น้องทุกคนรักกันดีหรือเปล่า <laughs> เอามาอยู่กับช่องชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ย้ายมาถึงบ่อใหม่แล้วยังไงนี่
ใหญ่
ถ้าทีมงานรัก
ยังไงนี่ ตาน้อยยังไง
ไหนมีน้ำมัน
เหตุการณ์ปกติไหมทุกวันนี้
น้ำมันเยอะไหม
<laughs> หมด <laughs> อุ้มไปซาลโดลัง
ตอนนี้ละได้ก็ได้
นี่ครับ
ที่ละเจ้รุ
คนนั่ง รอน้ำมันครับ
รถโชคกล้วย
มุมđấy สครู่ไหน
อ๋อ อ๋อสงสัยโมโนไตรพิซลฟองเด้อนี่นะบ้านเพลา
ปึงโม
อ๋อไอ้ตัวเพลาเล็ดแล้วจ้ะ
เตตากีทาปึงปึงโมเองกีทารถบ้านเนี่ยมาเที่ยวไอ้นี่ จริง
อันนั้นตอนเช้าเมื่อเช้าวันนี้
อ๋อ
อู้ไม่เข้าใจ
<laughs> ให้ตายสิโรบิน นี่ครับ
บะฮะดูฝ่าน้อยพี่น่ะเธอเพลาบานเวียมามา
โน่ ทีมงานหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ
ฮะดูฝ่าน้อย
คอมาสุรุ่นสามครับ
ดูฝ่ากองน้อยพี่น่ะเธอเพลาบานเวียมาบาน
น่าจะร้อยสามสิบ ยี่รุ่นสามมีร้อยสามสิบหรือเปล่าร้อยยี่สิบแล้วครับ
กี่โมงมุนเยอะเลยก็เยอะเนาะ
ทีมงานเขา
มุนไปเลย
เริ่มทำงานแล้วแต่ทีมงานเรายังรอครับ
ไม่ได้กี่โมง
ที่มาเดิม
ขุดใกล้กันเลยครับวันนี้แข่งกันครับ คุณปู่เหมือนกันครับ นี่ แฝดครับ นู่น คันนู้นก็คุณปู่ นี่ครับ นี่โอ้ ทีมงานอะไรนี่ โชคเพลินพนมรุ้งพนมทรัพย์พนมทรัพย์ เอามาดูครับ รุ่นนี้สักหน่อยโตโยต้า โตโยต้า น่าจะร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ดูเอานะครับ มาแล้วโอ้ใส่ดินใส่ดินเยอะมากเลย มาแล้วครับ วิ่งงานแต่เช้าเลยครับ ทำทางทำอะไรเสร็จแล้ว มาดูครับขึ้นเนินครับ นี่นะครับรุ่นนี้ครับ สุดจัดเลยครับ โอ้ ใส่ดินเยอะมากเลย ดูครับโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อู้สบายสบายเลยครับ เครื่องนี่สุดยอดเลย โอ้จวนเหมือนกันนะครับคันนี้ คอมาสุ รุ่นสามสิบไอ้รุ่นสามสิบคอมาสุรุ่นสาม โอ้ลอกนาได้นาหนึ่งนะครับ เอาครับมาอีกแล้ว เจ้าคุณปู่เหมือนกันครับคันนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นมิตซูนะครับ เครื่องน่าจะร้อยยี่สิบบ่ นะครับสุดจัด โอ้ โอ้ ควันดำเลยครับ แรงจัด อู้ใส่เยอะมากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นยางเก้าโอ้ย ยางพันบ่ โอ้ไม่ใช่หรอก ยางอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้ใส่ดินเยอะมากเลยครับ อยู่ติดกันเลยครับกับทีมงานตัวหนึ่ง นี่นะครับ แต่อยู่คนละฟากนะครับ ทีมงานเราก็รอน้ำมันกันนะ
ทำไม่ไม่เลย
<laughs> ดู ดูแต่ละคนครับบนรถก็เซยผมถ่ายรูปนะครับ รอน้ำมันนะพี่น้อง ต่อต้อมมาแล้ว
แหมมาทายอะไรเย้
ฮะ เอ๊
เย้
เอ๊เอาสักหน่อยโรบินเอา
ไอ้แว่นไหมที่ที่ใส่แล้วขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
นี่นะไอ้
หลวงพ่อมหาน้อย
ดูสารคดีครับ
พาไทยชีวิต
รอน้ำมัน
ฮัลโหลพี่อยู่ไหน รถน้ำมันหมดแล้วไมโครน่ะ
น่ารักอ่ะ
ไมโครไม่มีน้ำมัน
ถ่ายรูปให้ตามหน่อย
เอาให้เขาหน่อยเอาให้เขาหน่อย
ตั้งแต่รถเลื่อยนี่รู้สึกพวงมาลัยพี่ไม่ต้องเบิ้ลคันเร่งช่วยเลยเลี้ยวอะไรเลย
เอาซะหน่อยเอา เอาซะหน่อย
เอ้ย
เอากี่รูปวะ
ปุ๊บเบา
เอ้ย
ปั๊ม power กูจะไปแล้ว
ทำไมต้องเก๊กอ่ะถ่ายแบบดีๆหน่อยดิเฮ้ย นู่นไหนน้ำหอย
ใครตั้งปั๊ม power เป็นลง ตาตา เฮ้ยตั้งหาตรงปุ่มไรนี่นะ
อยู่มีเมียนน็อตตั้งน้องนะ ตั้งให้
ฮะ
เออ ลองดู
มีกุญแจไหมอ่ะตั้งให้
ถ่ายได้ไหม
ถอดออกเลย
เห็นไหม เห็นไหมรูปไหนคือ
เดี๋ยวจะพาเดินไปดู สระก่อนนะครับ ว่าน้ำออกเยอะไหม ตอนนั้นออกย้ายออกไปนี่ฝนก็ไม่ค่อยแรงนะครับแต่ มันเก็บไว้ให้มัน แห้งก่อนดีกว่า ทำไปมันจะเละครับ ก็เลยย้ายกลับก่อนครับ ย้ายไปทำบ่ออื่น โอ้ น้ำเยอะจริงๆ อู้ น้ำใสมากครับ สวย นี่ครับก็มาจะมาเริ่มงานตรงนี้อีกนะครับ เอาให้เสร็จ เจ้าของเขา น่าจะเอาให้เสมอนะครับ จะปลูกอะไรแล้วนะปลูกต้นไม้ โอ้ คลันมาแล้วครับคลัน คลันนี่น้ำมันนะ น้ำมันมาแล้ว น้ำมันมาแล้ว โอ้ ตานี่รุ่นอะไรนี่มิซูรุ่น สิบ ร้อยสิบบ่ โอ้ เหลืองอุยหุย
អលើអារត់ខំទៅតាមទៀត เอาเจ๊จ้าเตี้ยบอดรถเลย
โอ้เติมน้ำมันกันแล้วครับ มันกรุ๊ปไปเติมเลยแล้วยกไปแต่พี่ยกไปให้
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อน เอาน้ำแข็งตั้งแต่ตั้งปิดก่อน
ฮะ เดี๋ยวยกน้ำมันก่อน โอ้ เติมคลาย
เราล็อกเราล็อก น้อยโคตรไกลอ่ะ
ฮะ เอา
น้อยแกเบรกไปนู่น
เนาะ แบกไปโน่นเลย
อืม
โอ้
ก็จะมารถมาไหนสู้
เรานี่สุดยอดเลยครับเทน้ำมันก็สุดยอดนะครับ ถ้าไม่เทนี่ไม่สุดยอด <laughs> ถึงบ่อใหม่เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมัน ก็จะลงงานนะครับ ลงงานไหมเรา จะลงวันนี้เติมสี่กิโลนะ เมื่อวานเติมสี่กิโลได้ร้อยสามสิบเที่ยวหมดพอดี กิน <laughs> เดี๋ยวให้เราตักเรา วันนี้เอาแค่สี่แกลลอนพอ จวดเลยครับ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากด้วยนะครับ เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ